หัวใจของฉันยิ้มรับกับความสุขที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันต้องการ ความสุข และสุขภาพที่ดีได้อย่างง่ายดาย โลกของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และความสุข ฉันพบเจอแต่ผู้คนที่มอบความสุข และสิ่งดีๆให้กับฉัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา การคิดบวกทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้นและมากขึ้น ความสุขของฉัน คือการเป็นที่รักของทุกๆคน ที่พบเจอกับฉัน ฉันชื่นชมยินดีและมีความสุขเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณ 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 หัวใจของฉันยิ้มรับกับความสุขที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันต้องการ ความสุข และสุขภาพที่ดีอย่างง่ายดาย โลกของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และความสุข ฉันพบเจอแต่ผู้คนที่มอบความสุขและสิ่งดีๆให้กับฉัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา การคิดบวกทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้นและมากขึ้น ความสุขของฉันคือการเป็นที่รักของทุกๆคนที่พบเจอกับฉัน ฉันชื่นชมยินดีและมีความสุขเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณ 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 หัวใจของฉันยิ้มรับกับความสุขที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันต้องการ ความสุข และสุขภาพที่ดีได้อย่างง่ายดาย โลกของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และความสุข ฉันพบเจอแต่ผู้คนที่มอบความสุขและสิ่งดีๆให้กับฉัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา การคิดบวกทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้นและมากขึ้น ความสุขของฉันคือการเป็นที่รักของทุกๆคนที่พบเจอกับฉัน ฉันชื่นชมยินดีและมีความสุขเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณ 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 หัวใจของฉันยิ้มรับความสุขที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันต้องการ ความสุขและสุขภาพที่ดีได้อย่างง่ายดาย โลกของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความอุดมสมบูรณ์และความสุข ฉันพบเจอแต่ผู้คนที่มอบความสุขและสิ่งดีๆให้กับฉัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา การคิดบวกทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้นและมากขึ้น ความสุขของฉันคือการเป็นที่รักของทุกๆคนที่พบเจอกับฉัน ฉันชื่นชมยินดีและมีความสุขเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณ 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 หัวใจของฉันยิ้มรับกับความสุขที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันต้องการ ความสุขและสุขภาพที่ดีได้อย่างง่ายดาย โลกของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความอุดมสมบูรณ์และความสุข ฉันพบเจอแต่ผู้คนที่มอบความสุขและสิ่งดีๆให้กับฉัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา การคิดบวกทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้น และมากขึ้น ความสุขของฉัน คือการเป็นที่รักของทุกๆคน ที่พบเจอกับฉัน ฉันชื่นชมยินดีและมีความสุข เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณ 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 หัวใจของฉันยิ้มรับความสุขที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันต้องการ ความสุข และสุขภาพที่ดีได้อย่างง่ายดาย โลกของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และความสุข ฉันพบเจอแต่ผู้คนที่มอบความสุข และสิ่งดีๆให้กับฉัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา การคิดบวก ทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้น และมากขึ้น ความสุขของฉัน คือการเป็นที่รักของทุกๆคน ที่พบเจอกับฉัน ฉันชื่นชมยินดีและมีความสุขเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณ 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 หัวใจของฉัน ยิ้มรับกับความสุขที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันต้องการ ความสุขและสุขภาพที่ดีได้อย่างง่ายดาย โลกของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และความสุข ฉันพบเจอแต่ผู้คนที่มอบความสุขและสิ่งดีๆให้กับฉัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา การคิดบวก ทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้นและมากขึ้น ความสุขของฉัน คือการเป็นที่รักของทุกๆคน ที่พบเจอกับฉัน ฉันชื่นชมยินดีและมีความสุขเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณ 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 หัวใจของฉันยิ้มรับกับความสุขที่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันดึงดูดทุกอย่างที่ฉันต้องการ ความสุขและสุขภาพที่ดีอย่างง่ายดาย โลกของฉันเต็มไปด้วยความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และความสุข ฉันพบเจอแต่ผู้คนที่มอบความสุขและสิ่งดีๆให้กับฉัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ทุกๆเวลา การคิดบวกทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้นและมากขึ้น ความสุขของฉัน คือการเป็นที่รักของทุกๆคนที่พบเจอกับฉัน ฉันชื่นชมยินดีและมีความสุข เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีมีความสุข ขอบคุณทุกสถานการณ์ที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ